หากมีเมืองหนึ่งที่เกิดขึ้นจากแรงงานนักโทษท่ามกลางทุนด้าอันหนาวเหน็บ เมืองที่ไม่มีถนนเชื่อมต่อกับโลกภายนอก เมืองที่หนาวถึงลบสี่สิบองศาและต้องเผชิญกับคืนขั้วโลกยาวนานหลายสัปดาห์ แต่ทว่ากลับมีผู้คนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนใช้ชีวิตอยู่จริง ที่นี่คือ Norilsk เมืองอุตสาหกรรมเหนือวงกลมอาร์กติกของรัสเซีย Norilsk ตั้งอยู่ในคาบสมุทรไทเมียทางตอนเหนือของไซบีเรียเหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลขึ้นไปที่ซึ่งฤดูหนาวยาวนานเกือบทั้งปี ทุนด้าแผ่กว้างสุดสายตาไม่มีต้นไม้ใหญ่มีเพียงหิมะน้ำแข็งและลมหนาวที่พัดแรงไม่หยุดหย่อน ที่นี่คือโลกที่ธรรมชาติเหมือนต้องการท้าทายมนุษย์ว่าคุณจะอยู่รอดได้หรือไม่ Norilsk เป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่สุดของโลกที่อยู่เหนือวงกลมอาร์กติก อุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวอยู่ที่ลบสามสิบถึงลบสี่สิบองศาเซลเซียส บางปีอาจลดต่ำสุดเกินลบห้าสิบองศา กลางคืนขั้วโลกยาวนานถึง หกถึงเจ็ด สัปดาห์ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ และในฤดูร้อนแม้จะอบอุ่นขึ้นบ้างแต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่พระอาทิตย์แทบไม่ตกดินนี่คือเมืองที่ผู้คนต้องใช้ชีวิตกับความมืดมิดสุดขั้วและแสงสว่างที่ไม่เคยดับ Norilsk มีจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมมันถูกสร้างขึ้นในยุคสหภาพโซเวียตช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยใช้แรงงานนักโทษจากค่าย Gulag นักโทษนับหมื่นถูกส่งมาที่นี่เพื่อสร้างเมืองและทำเหมืองนิกเกิลทองแดงและพาลาเดียม หลายคนเสียชีวิตเพราะความหนาวความหิวและการทำงานหนัก เรื่องราวเหล่านี้ยังคงหลงเหลือในประวัติศาสตร์ของเมืองจน Norilsk ได้ชื่อว่าเป็นสุสานของผู้คนที่ไม่เคยถูกจารึก แต่จากโศกนาฏกรรมก็กลายเป็นรากฐานของเมืองใหญ่ที่ยังคงอยู่มาถึงปัจจุบัน Norilsk เป็นเมืองปิดของรัสเซียไม่มีถนนเชื่อมต่อกับเมืองอื่นๆเลยการเดินทางเข้าออกทำได้เพียงสองทางเครื่องบินจากคลาสโนยาร์หรือเรือในช่วงฤดูน้ำแข็งละลาย แม้แต่คนรัสเซียเองก็ต้องมีใบอนุญาตพิเศษในการเข้ามาเยือนนี่ทำให้ Norilsk กลายเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ทุกวันนี้ Norilsk มีประชากรราว หนึ่งแสนแปดหมื่น คน แบ่งออกเป็นครอบครัวคนงานเหมืองและทำงานในภาคบริการที่เกี่ยวข้อง เมืองนี้มีสาธารณูปโภคครบ โรงเรียน โรงพยาบาล ระบบทำความร้อนจากศูนย์กลางที่กระจายไปตามอาคารต่างๆ ตึกส่วนใหญ่เป็นอพาร์ตเมนต์คอนกรีตขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ทนต่อทั้งลมและหิมะ ผู้คนเดินทางโดยรถบัสท้องถิ่น หรือรถยนต์ที่ต้องสตาร์ททิ้งไว้ แม้จะไม่ได้ใช้งาน เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์แข็งจนสตาร์ทไม่ติด เศรษฐกิจหลักของ Norilsk คือเหมืองแร่และโรงงานถลุงโลหะ โดยเฉพาะนิกเกิล ทองแดง และพาลาเดียม ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อโลกสมัยใหม่ ทำให้คนทำงานที่นี่มีรายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของรัสเซีย แต่ต้องแลกมาด้วยการอยู่ในเมืองที่หนาวสุดขั้ว เต็มไปด้วยมลพิษ และตัดขาดจากความสะดวกสบายของโลกภายนอก เพราะที่นี่ปลูกพืชไม่ได้ อาหารส่วนใหญ่ของชาวนอริลต้องพึ่งพาการขนส่งจากที่อื่น ราคาอาหารจึงแพงกว่าปกติหลายเท่า แต่สิ่งที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ คือการได้กินเนื้อสัตว์เพื่อพลังงานความร้อน เช่น เนื้อกวางเรนเดียร์ ปลาแซลมอน และปลาสเตอร์เจียนจากแม่น้ำไซบีเรีย วิถีชีวิตประจำวันจึงหมุนรอบกับการทำงานในเหมือง การอยู่ในอพาร์ตเมนต์ และการหากิจกรรมในชุมชนเล็กๆที่เหนียวแน่น ในเมืองที่อุณหภูมิแทบไม่เคยอุ่นขึ้นเลยอย่าง Norilsk ความหนาวกลายเป็นเพื่อนสนิทของคนที่นี่ เก้า เดือนต่อปี พวกเขาอยู่กับหิมะที่ปกคลุมถนน หลังคา และแม้แต่หน้าต่างบ้าน ดวงอาทิตย์หายไปนานนับสัปดาห์ จนแสงไฟจากบ้านคนกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ความอบอุ่น แต่แทนที่ผู้คนจะหนีไปจากที่นี่ พวกเขากลับเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เด็กๆเล่นสกีแทนการวิ่งเล่นในสนามหญ้า ผู้ใหญ่เดินทางไปทำงานด้วยรถตีนตะขาบ และทุกครอบครัวมีเตาไฟเป็นหัวใจกลางของหมู่บ้าน สำหรับชาวนอริลแล้ว ฤดูหนาวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือวิถีชีวิต และความหนาวนี่เองที่หล่อหลอมให้พวกเขาอบอุ่นขึ้นได้ แม้ในเมืองที่หนาวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แม้จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมหนัก แต่ Norilsk ก็ยังมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร แสงเหนือ ออโรราบอริลิสที่เต้นรำอยู่บนฟ้าในคืนขั้วโลก พระอาทิตย์เที่ยงคืนในฤดูร้อนที่แสนสั้น และเรื่องเล่าจากประวัติศาสตร์ Gulag ที่ยังทำให้เมืองนี้เป็นอนุสรณ์แห่งความอดทนของมนุษย์ ความทุกข์ของผู้คนที่นี่คือมลพิษที่ทำให้อากาศติดอันดับเลวร้ายที่สุดในโลก ความหนาวอันโหดร้าย และการตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ความสุขก็คือความสัมพันธ์ของชุมชนเล็กๆที่ช่วยเหลือกัน การมีรายได้สูงพอที่จะสร้างชีวิตที่มั่นคง และแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่คือ มนุษย์สามารถอยู่ได้แม้ในสถานที่ที่ธรรมชาติเหมือนไม่อนุญาตให้ใครมีชีวิตอยู่เลย แต่ท่ามกลางเงามืดและความโหดร้าย ยังมีอีกด้านหนึ่งที่สะท้อนพลังของมนุษย์ คนที่นี่สามารถดำรงชีวิตทำงานและสร้างชุมชนเล็กๆขึ้นได้ แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่รุนแรงที่สุดบนโลก ความเข้มแข็งและความตั้งใจที่จะอยู่ คือสิ่งที่ทำให้ Norilsk กลายเป็นเครื่องเตือนใจของมนุษยชาติ และหากเรามองผ่านม่านหมอกควัน มองผ่านความหนาวเหน็บอันยาวนาน เมืองนี้ยังคงเล่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่ทั้งด้านเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และหัวใจของผู้คน Norilsk จึงไม่ใช่เพียงเมืองอุตสาหกรรมเหนืออาร์กติก แต่คือบทเรียนจากขั้วโลกที่สอนเราว่า มนุษย์สามารถยืนหยัดได้ แม้ในดินแดนที่แทบไม่มีที่ว่างให้หายใจ Norilsk คือบทพิสูจน์ว่า มนุษย์ไม่ได้เลือกอยู่ในที่ที่สบายที่สุด แต่เลือกอยู่ในที่ที่สามารถสร้างคุณค่าและความหมายให้กับชีวิตได้ แม้เมืองนี้จะเต็มไปด้วยหิมะ มลพิษ และความหนาวเหน็บ แต่มันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความพยายาม ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ นี่คือ Norilsk เมืองอุตสาหกรรมเหนือวงกลมอาร์กติก เมืองที่บอกเราว่า แม้โลกภายนอกจะสะดวกสบายกว่า แต่บ้านคือที่ที่เราสร้างขึ้นด้วยหัวใจ หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆ ธรรมชาติสุดขั้ว วิถีชีวิตที่น่าเรียนรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง ปริศนาแห่งธรรมชาติมาเลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ เพื่อที่เราจะได้ออกไปค้นหาธรรมชาติบนโลกใบนี้ ที่กระซิบรอให้เราออกไปค้นพบพร้อมๆกันครับ